เอยโยสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม RoninJunpei เอง แม่ห่างหายกันไป1อาทิตย์เลยนะครับผม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมลืมอัดคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอัดใหม่แล้วครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม RoV เช่นเคยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ patch ใหม่ด้วย รู้สึกเหมือนว่าก่อนอัปเดต patch เนี่ยผมเห็น skin Bijan อยู่นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้จะมารีวิว skin Bijan นะครับผมว่าแต่มันอยู่ไหนวะ
Here, the Helios is Battle Dance,
นี่ไง skin Bijan
presented to you.
โอ้ ชื่อ skin Rockstar นะครับผม โห รู้สึกเหมือนถือ น่าจะเป็น Blade นะครับ โอ้โห skin นี้บอกได้เลยว่าสวยอยู่นะ โอเค งั้นเราก็
Here, the Helios is Battle Dance,
ซื้อ เลยผมเติมคูปองมาแล้ว
presented to you. Here, the Helios is Battle Dance, presented to you.
จัดไปเลย โอ้ กรอบแรงใหม่สวยมากเลย
ยินดีต้อนรับสู่
ก็นะครับตอนที่แล้วผมแรงไม่ได้ขึ้นคอนนะครับผม
ROV
ก็เลยลงมาอยู่ Diamond นะครับ เราอยู่เลนบนตามที่ตอนเลือกตำแหน่งบอกไว้เลยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถือว่าเป็นระบบที่สะดวกอยู่นะ แต่ก็แบบว่าแรกๆที่เพิ่งปรับ patch ใหม่มาเมื่อวันสองวันเนี่ย ก็อาจจะหลงๆลืมๆกันบ้าง
Back to my home in the desert.
อ๋อ แล้วก็นี่ครับอัปเดตใหม่ที่ว่าจะสามารถ warp ไปเลนไหนก็ได้นะครับ แต่ก็จะสามารถโดนขัดได้นั่นเอง โอเค เอาแล้วทำไม creep ตอนนั้นมันไม่เดินมาวะนะ โอ้โห โอ้เป็นยังไง ผมปรับเสียงเกมไปดัง เอาไอริ ไม่ฟิกตายนะเพื่อน อะไรวะเนี่ย ไอเอาเหรออ้อย สู้ไหวเหรออ้อย อ้อยเอาเหรอ เอาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้แต่รู้สึกว่า เห็น skin นี่ใช้ได้เลยนะครับ ฮะ ปาไปไหนอะเราอะ <laughs> โห เสียงนี่เหมือนแบบว่า เป็นเสียงแบบเหมือนเอาอะไรทุบๆ ฮะ อะไรอะ เห็นอะไรอะ ตี เอาสุด flicker เลย เดี๋ยวตาย โหแต่รู้สึกละอ๋อ ไอตัวที่อยู่ตรง ไอตัวที่อยู่ไอตรงซ้ายมือตรงนี้ ย้ายไปอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ย้ายมาอยู่ใกล้ๆเราอย่างนี้ โอ้โห แล้ว อย่างนี้เลน off ที่ เจอแบบนี้นี่จะไม่ลำบากเอาเหรอ อ๋อแต่ข้างล่างเขาก็มีอีกตัวนึงนี่นะ อ๋ออย่างนี้ก็คลากันไป แต่รู้สึกว่าก็จะทำให้ offlane ที่ อยู่ฝั่งสีฟ้า ได้แบบ ให้นี่นะ ผมจะอธิบายไงดี อธิบายไงยังไม่รู้แต่ที่รู้เปิดก่อนแล้วกันหลาก่อน <laughs> แป๊บเดียว2 นาที4 คิว โอเคครับเรามาดักอ้อยเลยครับผมอ้อยน่าจะไม่รู้ว่าเรามานะครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วหรือยังแต่ถ้าเขามาปุ๊บก็ สวัสดีจ้า ไปไหน ไม่ให้ไปหรอกนะเอา โอ้สวยละอย่างนี้รอดยากครับ <laughs> อะไรวะเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเคลียร์เลนบนกันก่อนนะครับ เราขึ้นไปเคลียร์เลนบนก่อนอ๋อแต่เหมือนเพื่อนเขาจะเอา dark เราก็ไปช่วยเพื่อนเอา dark ก่อน นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เพื่อนเอามังกรมาแล้วนะครับ เอาเพื่อนเราตีระวังด้วย แล้ว patch นี้เรนดอร์ buff มาผมบอกได้เลยว่าโคตรจะเกรียน ผมมองว่าโคตรเกรียนเลยนะ แต่เกรียนไม่เท่า Bijan หรอก ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นโดน nerf โดน buff อะไรเลย แต่จริงๆก็อย่าทำอะไรเลยนะครับอย่าทำอะไรเลยผมไหว้ละผมจะ ดูแลคิกซี่เป็นอย่างดีเลย จะไม่รังแกคิกซี่ครับสัญญาครับสัญญา โอเคครับผมดูเหมือนเลนล่างน่าจะไม่เป็นไรมากข้างบนก็4นาที ข้างบนก็เตรียม4 นาทีแล้วก็ทุบได้เลย โอเคใช้ skill 2ตีไปเลยครับผมจริงๆ skill 2ตีมันไม่มี damage นะครับแต่ที่ผมตีเนี่ยเพราะว่า ฮะ <laughs> อะไรครับนะแต่ที่ผมตีก็เพราะว่านี่นะครับ รีบ cancel animation การตีครับ เราจะชอบเสียง skin โอเคงั้นเรามาฟังเสียง ulti ชัดๆกันเลยครับ โอ้ แต่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเงียบนะ เอา อ้อยอ้อยจ๋าอ้อยอยู่ไหน ไม่เอา mega kill เหรออ้อย อย่างนี้โดนนะครับ แหมข้างล่างอ้อยได้ quad kill เลย อิ่มๆกันเลยเชียว
ไม่รอดแน่
จะเอาเหรออ้อย เอา
<laughs>
อะไร อยากได้ mega kill ขนาดนั้นเลยเหรอ แหมแต่ผมก็เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบไปแล้ว โอเค กลับไปเติมเลือดก่อน รู้สึกว่าเสียง ulti นี่เบามากเลยนะครับผม มาครับ sound check เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลนบนผมแตกได้ไงวะเนี่ย อ๋อ ลาวิว งั้นก็ digital sound check ไปกันเลย วาดแบบในหัว มานี่เลย ไม่รอดอยู่ดีหรอกนะ ลาก่อนเอาแล้วทำไมเลนกลางก็เล่นยังไง เสียไปหนึ่ง ได้กลับมาสองไหม โอ้ไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราดันเลนบนก่อนครับทำเลนบนก่อน อ๋อ skin นี้นี่ผมชอบเสียงอยู่นะ แต่ผมก็ยังติดใจไซเบอร์โนวาอยู่นะครับ เฮ้ย skin นี้โอเคเลย skin นี้โอเค ผมให้ tier ให้ A แล้วกันให้ A แล้วกันอะโอเคครับมาทดลองใช้กันดีกว่าฮะ warp ไปเลนล่าง โหมัน warp งี้นี่เองโหระยะเวลาก็น่าจะนานอยู่นะ คิดว่าประมาณ3วิได้นะครับ โหแต่ก็แบบแต่ก่อน warp นี่ก็ต้องระวังดีๆเลยอะว่าแบบ ฝั่งตรงข้ามเขาจะ stun อะไรไหมเพราะว่า จากที่อ่านมาเหมือนเขาสามารถขัดได้นะครับ การ warp แบบนี้ แต่ก็ควรจะขัดได้นะฮะ แต่ดูเหมือนจะ มีประเด็นครับผม เอาเฮ้ย เก็บไปอีกหนึ่งมานี่เลย ไปไหนฮะ slow ไปหนึ่งที ออยเขาจะเข้ามาไหม เฮ้ย flicker ก่อน เดี๋ยวตุย โอเคครับ เดี๋ยวเราเหลือครึ่งหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มีในส่วนของโบเคนแล้วก็ตัดเรือแล้ว เฮ้ย โอ้โหทำไมไม่ข้ามวะ เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ ผมติดอะไรวะ เมื่อกี้ผมติดแล้ว โอ้โห ชนขื่อทีหน้าแหกเลย โอเคครับ warp กลับบ้านก่อน เอ้ยขอแวะเอาฟ้าๆสักหน่อย อาริกาโตโกไซมาสตา โอเคครับ เติมเลือดเสร็จ เลนกลางยังไง สวยงามครับวีล่า อันติไหม โอ้โอ้โอ้ เราจะไม่เข้าตรงๆนะครับผม เพราะว่าบีเจระดับเราเนี่ย ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ แต่ว่า Bijan ระดับเราแน่ๆครับผม เอ้า เดี๋ยว แล้วไงมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แล้วไงมาอยู่ตรงนี้ได้อะเนี่ยฮะ โอ้โห อุตส่าห์กำลังโชว์เทพเลย ไงมาอยู่พวกนี้ได้ไงเนี่ย โอ้จบเลย Come on man ข้างบนนี้เขากำลังทำเลนบนครับผม โอ้โห ไม่ถึง สวยแล้วไง สวยแล้ว หนีก่อนครับ หนีก่อน ใส่เกียร์หมาแล้ว โอ้โห เกือบ โอ้ เกือบแล้วครับ นี่เกือบได้แล้วนะฮะ แต่รู้สึกเหมือนแล้วข้อไอ้นี่เหรอ โอ้ใช่ ออกรองเท้าตั้งสถานะนะครับ อ๋อ เราก็รู้สึกเหมือนว่าแพทนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนของได้นะครับผม แต่ cooldown นี่ อ๋อ cooldown 3 นาทีเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม เอาอะไรวะนะเกิดอะไรขึ้นวะนะ โอเคครับ ขออนุญาตเอาบัฟฟ้านะเพื่อน โอ้โห ถ้าจะโดนขนาดนั้นแล้วก็นะเพื่อน มาทำไมวะเนี่ย โอ้โห เข้า ไม่น่าเข้าเลย แล้วทีนี้ทะลุอ้อยไปเลยเมื่อกี้ แหมเจอช็อตเมื่อกี้นี้ไปทีหนึ่งไม่น่าเลย กำลังจะเท่เลย อ๋อแต่โดนล็อก เอาอะไรครับเนี่ย ยังไงครับ โอเคสวยงาม ได้อารามมา เราเคลียร์เลนให้สูงก่อนนะครับผม บูบับเขาเกิดครับ เอาตีไปทางไหนกันนะ เราเช็คกันนะครับว่าจะมีใครมากันหรือเปล่า 1 ตัว 2 ตัว โอ้ ไม่โดน อ๋อ อ๋อ สวยงาม โอ้ เกือบตาย โอ้ ถ้าไม่มีไวโอเมื่อกี้ผมตายแน่เลย เรากลับบ้านก่อนครับ เรามีอันติอย่าไปกลัวครับผม มาเติมเลนเพื่อนทันอยู่แล้ว นอกจากว่าเพื่อนจะไปก่อนแล้วนะ โอเคครับ เติมเลือดเสร็จปุ๊บ Digital Sound Check โหย พอรู้ว่า skin นี้เงียบนะ เงียบ สำหรับผมเงียบ แต่ผมยังให้ tier A อยู่ สวัสดีครับผม ไม่ถึง รีบปล่อยไปหน่อย โอเคครับ เกมนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็ว มาดูกันนะครับว่า MVP เกมนี้จะเป็นของใคร เสียงวิกตอรี่และสีทองอาราม ได้เห็นได้ยินกี่ทีก็รู้สึก ปลื้มปิติ โอเคครับผม MVP ในเกมนี้ก็ได้แก่ โอ้โห โดน spoil มาขนาดนี้ ใครมาได้ M วะ โอ้วีล่า ทำไมวีล่าทำไมถึงได้ อ๋อ โอเค โอแต่อัตราเข้าไฟเขาเยอะกว่าผมครับ แล้วก็ damage ก็เยอะกว่าหน่อยนึง โอเคครับ ก็ รีวิวประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวสกินใหม่ของ Bijan นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้คุณด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะ <laughs> อ๋อเอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารติดตามวิดีโอใหม่ของผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามกลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ จะพยายามหาทางเพิ่มคลิปเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันเกมหน้าครับ